คำป่าวประกาศเพื่อขอการปกป้องของพระเจ้า ไม่มีอาวุธใดที่สร้างมาเพื่อต่อสู้ข้าพเจ้าจะจำเริญขึ้นได้ และข้าพเจ้าจะปรับโทษทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้พิพากษาปรักปรำข้าพเจ้า นี่เป็นมรดกของข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้า และความชอบธรรมของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ โอ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด หากมีผู้ใดที่กล่าววาจาหรืออธิษฐานต่อต้านข้าพเจ้า หรือหาทางทำร้ายหรือปฏิเสธข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยกโทษให้พวกเขา ขอพระองค์ทรงโปรดให้อภัยพวกเขา ข้าพเจ้าขออวยพรพวกเขาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ บัดนี้ข้าพเจ้าประกาศว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวของข้าพระองค์ นอกจากพระองค์ไม่มีพระอื่นใด พระเจ้าผู้ทรงชอบธรรม พระผู้ช่วยให้รอด พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์นมัสการพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอยอมจำนนต่อพระองค์อีกครั้ง ด้วยใจเชื่อฟังอย่างเต็มที่ ข้าพระองค์ขอทำตามพระวจนะของพระองค์ด้วยยอมจำนน ข้าพระองค์จะต่อสู้กับมารซาตานในทุกทาง ไม่ว่าจะในความกดดัน การโจมตี การล่อลวง และกลอุบายทุกอย่าง หรือกับทุกคนที่ถูกมารใช้มาต่อสู้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ยอมจำนนต่อมาร ข้าพระองค์จะต่อต้านมัน จะขับไล่มันออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ในพระนามของพระเยซู ข้าพระองค์ขอต่อสู้และขับไล่ความอ่อนแอ ความเจ็บปวด โรคติดต่อ การติดเชื้อ การอักเสบ โรคมะเร็ง โรคภูมิแพ้ เชื้อไวรัส เวทมนต์ไสยศาสตร์ และความตึงเครียดที่เข้ามาในทุกรูปแบบอย่างเฉพาะเจาะจง พระองค์เจ้าข้า บัดนี้ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่โดยการสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน ได้ทำให้ข้าพระองค์หลุดพ้นจากคำแช่งสาป และเข้าสู่พระพรทุกประการของอับราฮัม ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงโปรดอวยพร ไม่ว่าจะเป็นการยกชู การมีสุขภาพดี ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ ความโปรดปรานของพระเจ้า และมิตรภาพของพระองค์ ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด ไม่มีอาวุธชิ้นใดที่ต่อสู้เจ้าแล้วเอาชนะเจ้าได้ เจ้าจะหักล้างทุกลิ้นที่ปรักปรำเจ้า นี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นการพิสูจน์ยืนยันจากเราว่าเขาไม่ผิด องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น มัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวไว้ว่า จงรักเพื่อนบ้านและเกลียดชังศัตรู แต่เราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่าน และอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้ที่ข่มเหงท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาของท่านในสวรรค์ พระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ขึ้น แก่ทั้งคนชั่วและคนดี และทรงให้ฝนตกแก่ทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม โรมบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสี่ จงอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงท่าน จงอวยพรและอย่าแช่งด่าเลย ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่ง อับราฮัมชรามากแล้ว และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเขาทุกด้าน